สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Pick a Card นะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะมาแปลกๆนิดนึงนะคะ เค้กเนี่ยจะให้ทุกคนเลือก ตัวเลข 1 ถึง 7 นะคะ ก็คือมี 7 ตัวเลือกนั่นเอง คำทำนายหรือว่าคำถามเนี่ยจะมีอยู่สั้นๆแค่ว่าก่อนที่จะถึงวันเกิดของคุณ ซึ่ง ถ้าวันเกิดคุณผ่านมาแล้วก่อนที่จะเจอคลิปนี้ ก็แปลว่าวันเกิดในรอบถัดไปนะคะ ดังนั้นคำถามเราตรงตัวเลยนะ ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดซับซ้อนนะ ก่อนจะถึงวันเกิดของคุณในครั้งต่อไปอ่ะ คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องอะไร หรือว่าอยากได้อะไรบางอย่างอ่ะจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้รับข่าวดีหรือว่าได้รับสิ่งไหน เรื่องอะไรก่อนที่จะถึงวันเกิด ของคุณนั่นเองนะคะ ดังนั้นระยะเวลาของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน มีตัวเลือกเนี่ยให้เลือกคือเลข 1 ถึงเลข 7 เลือกได้ตัวเลขเดียว นะคะ ไม่มีคำใบ้ใดๆ แต่ขอให้คุณเลือกแค่ตัวเลขเดียว 1 ถึง 7 นะคะ เดี๋ยวเค้กขออนุญาตสับไพ่ก่อนแล้วเค้กก็จะ เดี๋ยวนะ 1 2 3 ขออนุญาตเริ่มเลยกับเพื่อนๆที่เลือกเลข 1 นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกเลข 1 นะคะ ก่อนที่จะถึงวันเกิดของคุณนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีของดีสิ่งดีๆเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ก่อนที่จะถึงวันเกิดหรือว่าในช่วงแบบวันเกิดพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นข่าวดีในเรื่องอะไรกองที่ 1 นะคะ เป็นเรื่อง ข่าวดีเกี่ยวกับ อย่างแรกเลยนะคะ จะมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการสำเร็จการศึกษา ทำโปรเจกต์ทำงานอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะปัง แล้วก็มีชื่อเสียงได้รับการยอมรับ มีการอนุมัติ มีการเซ็นผ่าน นะคะ แล้วก็เรียนจบอะไรเงี้ย ได้งานใหม่ มีการ เลื่อนตำแหน่ง หรือมีการไปลงคอร์สศึกษาอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบ special ที่มันค่อนข้าง เฉพาะเจาะจงอะแล้วก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วก็ได้รับคำชม ได้รับเอกสารที่บอกว่าเฮ้ยผ่านแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องแรก เรื่องที่2เนี่ย จะมีข่าวดีหรือว่าได้รับอะไรที่เกี่ยวข้องกับ คุณไปขอพรบนบานศาลกล่าวใดๆอะไรไว้ จะได้รับ ตามนั้น หรือมันจะเกิดขึ้นจริง หรือมันจะเป็นไปได้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ อย่างที่3 ถ้าใครมีความตั้งใจที่จะทำอะไรเกี่ยวข้องกับ คำสัญญาตลอดไป หรือ สิ่งที่พูดเอาไว้ว่าจะทำก็จะได้ทำตามนั้น หรือ จะต้องทำ ตามคำสัญญานั้น ซึ่งแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่น มีคนบอกไว้ว่าเดี๋ยว ถ้าเกิดมีโอกาสหยุดยาวๆจะไปบวช <laughs> อะไรอย่างเงี้ยหรือ มีคนบอกกับแฟนว่าเดี๋ยวเราแต่งงานกันแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนศาสนาตามเธอนะอะไรประมาณนี้คือมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เคยพูดไว้สัญญาไว้และต้องทำและเมื่อทำแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปตลอดกาลเปลี่ยนแปลงชีวิตไปอีก step อีกขั้นหนึ่งซึ่ง คำว่าเปลี่ยนในที่เนี้ยเปลี่ยนแล้ว ชีวิตไม่เหมือนเดิมอะค่ะคือเปลี่ยนไปเลยเช่นเปลี่ยนศาสนาก็คือเปลี่ยนศาสนาไปเลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นข่าวดีและจะเกิดขึ้นข่าวดีหมายความว่าถ้าสิ่งเหล่านี้ที่เคยพูดไปมันเกิดขึ้นน่ะ มันดีต่อชีวิตคุณดีต่อทางเลือกดีต่อความรู้สึกดีต่ออนาคตของคุณนั่นเองนะคะอันนี้คือกองที่1เนาะ ไปต่อกันเพื่อนที่เลือกเลข2หรือว่ากองที่2นะคะก่อนที่จะถึงวันเกิดคุณหรือในช่วงวันเกิดคุณพอดีเนี่ย จะมีเรื่องราวดีๆหรือว่าข่าวดีอะไรเกิดขึ้น นะคะมาลองดูกันนะ คนที่เลือกหมายเลข2หรือว่ากองที่2นะคะสิ่งที่เรียกว่าข่าวดีหรือว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วมันเป็นเรื่องดีๆเนี่ยคือ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนคำแนะนำด้วยหรือเปล่า เพราะว่าประโยคแรกเลยคือ1คือกลับบ้านให้กลับบ้าน กลับบ้านเกิดกลับไปเยี่ยมใครสักคนหนึ่งกลับไปที่ที่เคยอยู่ตอนเด็กๆอาจจะมี ข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องดีๆรอคุณอยู่อะไรประมาณเนี้ย นะคะเรื่องที่2จะได้นำ ความรู้หรือความชอบ เมื่อหลายปีก่อนหรือในวัยเด็ก หรือความถนัดสมัยเรียน หรือสิ่งที่เคยคิดเคยหวังมาตั้งแต่เด็กว่าเฮ้ยอยากทำเป็นความฝันใฝ่ฝันนะคะว่าอยากทำอยากไปที่นี่อยากลงทุนทำธุรกิจนี้อยากไปดูคอนเสิร์ตอยากจะไปอันเนี้ยแต่มันเป็นความใฝ่ฝันของคุณอะที่ใฝ่ฝันแล้วก็คิดวางแผนมานานแล้วนานมากแล้วอะ แล้วก็จะได้ทำหรือมันจะเกิดขึ้นจริง ก่อนที่จะถึงวันเกิดของคุณนะคะ เรื่องที่3ป้าข้างบ้านเพื่อนข้างบ้านเพื่อนในวัยเด็กหรือคนที่เคยรู้จักกันเมื่อหลายหลายปีก่อนน่ะ จะกลับเข้ามาในชีวิตและเป็นการกลับมาที่ดีเป็นการกลับมา สานสัมพันธ์กลับมาติดต่อกลับมา connect กัน แล้วก็จะมีผลประโยชน์ร่วมกันในอนาคตด้วย บางคนกลับมาเป็นแฟนกัน บางคนกลับมาเพื่อเคลียร์ใจ เคลียร์ความสัมพันธ์ หรือว่า มาเคลียร์ปัญหาเก่าๆ เพื่อที่จะได้เป็นเพื่อน เป็นมิตรภาพพี่น้องกันต่อไป แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรอะ มีกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน มีความหวังดีต่อกันต่อไปในอนาคตอะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะนำมาซึ่ง มันเป็นประโยคที่ว่า benefit อะ ผลประโยชน์อะ จะมีผลประโยชน์ร่วมกันบางอย่าง เช่นสมมติเป็นเพื่อนเก่าๆกลับมา ได้สนิทกันนู่นนี่ แล้วก็มีโอกาสชวนกันไปทำงานอะไรประมาณนี้ แล้วก็แบบได้ตำแหน่งสูงขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ คือมีการกลับมาติดต่อ แล้วมันจะมีผลประโยชน์ที่ดีตามมา อาจจะเป็นเรื่องของมีการ support ทางใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นรวมๆที่เค้กได้จากไพ่ที่เค้กเห็นนะคะ ก่อนที่จะถึงวันเกิดคุณแล้วมันจะเกิดขึ้นนะคะ นี่สำหรับเพื่อนๆที่เลือกหมายเลข2นะคะ โอเค ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกหมายเลข3นะคะ คนที่เลือกหมายเลข3ก่อนที่จะถึงวันเกิดคุณเนี่ยจะมีเรื่องราวดีๆหรือว่าข่าวดีอะไรเกิดขึ้น นะคะ คนที่เลือกหมายเลข3สิ่งที่จะเป็นเรื่องราวดีๆหรือว่าข่าวดีนะคะ เรื่องแรกเลย ใครที่ตั้งใจอยากจะเหมือนกับ แต่งงานนะคะ หรือว่า ย้ายไปอยู่ด้วยกันกับครอบครัว วางแผนที่จะมีลูก หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เคยวาดฝันไว้เกี่ยวกับการแต่งงาน การมีลูก การ มีครอบครัวค่ะ สัญญาตลอดไปอะไรเงี้ย เกี่ยวกับเรื่องของความรักคู่ชีวิตอะไรเงี้ย มันจะมีข่าวดีเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกเลยเน้นๆเลยใครที่เหมือนวางแผนไว้ว่าอยากจะมีลูกอ่ะ จะเป็นน้องหมาน้องแมวก็ได้นะ เค้กมองว่ามันก็เป็นไปได้อะไรเงี้ย นั่นแหละ ก็จะได้มี จะได้เลี้ยงนะคะ ตามที่หวังไว้ตั้งใจไว้ 3 ใครที่เหมือนกับอยากจะปลดหนี้เรื่องบ้าน อยากปลดหนี้ให้ที่บ้าน หรืออยากซื้อที่ดิน อยากได้ที่ดิน อยากได้อะไรที่เหมือนมีคนเอาไปแล้วอยากได้คืนน่ะ ซึ่งเป็นทรัพย์สินเป็นของชิ้นใหญ่ เป็นของมีค่า มีราคาสูงมากๆอะไรเงี้ย ก็จะได้มา จะได้คืนนะคะ แล้วก็4ใครที่ไม่ค่อยได้เจอกับคนในครอบครัว จะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกัน ได้อยู่ด้วยกัน ได้พบเจอกัน อะไรประมาณเนี้ย ได้เหมือนกับ แค่รู้สึกถึงความอบอุ่นของคนในครอบครัวของสายเลือดเดียวกันของเครือญาติอะไรประมาณเนี้ย มันจะมีข่าวดีเกิดขึ้น ก็จะได้เจอได้ใช้เวลาด้วยกัน นะคะ แล้วก็เรื่องปลดหนี้เรื่องซื้อบ้านซื้อคอนโด อะไรเงี้ย ถ้าเกี่ยวข้องกันอ่ะ มันจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี รีไฟแนนซ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ย ก็จะเกิดขึ้น บางคนใครที่โสด จะมีคนอยากก้าวเข้ามาแล้วดูแลคุณ ดูแลแบบ ด้วยความจริงใจ ดูแลเพราะอยากดูแลอยากใส่ใจ อยากเป็นห่วงเป็นใยทำด้วยความเต็มใจไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นข่าวดีก่อนที่จะถึงวันเกิดคุณหรือว่ามันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เป็นช่วงวันเกิดคุณแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันโอเค อ่ะไปต่อกับเพื่อนที่เลือกหมายเลข4นะคะหมายเลข4มาดูกันว่าก่อนที่จะถึงวันเกิดคุณนะคะข่าวดี ที่คุณจะได้รับหรือว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะเรื่องแรกเลยนะคะ อะไรที่คุณตั้งใจทำมาตลอดหรือว่าหวังไว้เป็นความฝันส่วนตัวแบบ ยกตัวอย่าง อยากจะ เป็น Flight Attendant หรือว่าเป็นแอร์ของสายการบินสายการบินหนึ่งอ่ะ ข่าวดีก็คือใช่คุณจะได้รับ การตอบรับเข้าทำงานการแบบ เหมือนอะไรที่มันเป็นความฝันของคุณนะมันสำเร็จเลยประมาณเนี้ยบางคนเขียนนิยายอะไรอย่างเงี้ยส่งไปสำนักพิมพ์หรือว่าส่งไปแบบไม่ว่าจะเป็นการขายอีบุ๊กหรือว่าขายแบบออกหนังสือเป็นเล่มอะไรเงี้ยก็มันจะสำเร็จอะค่ะทำอะไรก็จะสำเร็จแต่มันมาจาก การมีความฝันก่อนวางแผนและลงมือทำแล้วเหมือนคุณพยายามมาตลอดแล้วมันก็สำเร็จมันปังบางคนทำช่อง YouTube อะก็คือแบบปังเลยอะไรเงี้ยบางคนลงดูดวงออนไลน์แล้วก็เอ้ยอยู่ดีก็มีคนแบบมา follow เยอะมีคนรู้จักมากขึ้นอะไรเงี้ยมีชื่อเสียงมากๆเลยประมาณเนี้ยค่ะคืออะไรที่มันเป็นความฝันไม่พอแต่มันเป็นสิ่งที่คุณแบบ ตั้งใจมากลงมือทำแล้วอยากให้มันเป็นจริงซึ่งมันก็จะเป็นจริงก่อนที่ถึงวันเกิดคุณ ประมาณนี้นะคะแล้วก็บางคนอะความฝันไม่ได้ยิ่งใหญ่แต่เป็นความฝันเล็กๆที่เช่น หวังจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เขาเข้ามาเป็นเพื่อนเราหวังดีกับเราแล้วสุดท้ายได้พัฒนาความสัมพันธ์กันแล้วเขาแบบ เขาเป็นห่วงเป็นใยและจริงใจกับคุณจริงๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวคุณเองอ่ะคนที่เลือกหมายเลข4เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่า หาคนจริงใจด้วยยากหาคนที่เข้ามาแล้วแบบดีกับคุณด้วยใจจริงอ่ะหายากอะไรประมาณเนี้ยหาเพื่อน เพื่อนเยอะแต่คนจริงใจน้อยอะไรประมาณเนี้ยซึ่งคุณจะได้เจอสิ่งที่มันเป็นเหมือนกับ rare item rare people rare person <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือ จะได้ในสิ่งที่ คาดหวังว่าจะได้มาตลอดแล้วไม่เคยได้เลยอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีมันก็สำเร็จอยู่ดีมันก็เกิดขึ้นอยู่ดีคนคนนึงเขาก็ก้าวเข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็จะเป็น ช่วงเวลาหรือว่าจะเป็นโมเมนต์ที่ คุณจะได้รู้ว่าใครคือ เพื่อนที่ดีสำหรับคุณใครคือเพื่อนแท้ ใครที่จริงใจกับคุณอะไรประมาณนี้แล้วก็ก่อนที่จะถึงวันเกิดคุณน่ะคุณจะค่อนข้าง busy ความหมายคือมีอะไรให้ทำเยอะเป็นแบบทำนั่นทำนี้อยู่ตลอดเวลาเลยแล้วก็อาจจะต้องไปพบเจอผู้คนค่อนข้างเยอะด้วยดังนั้น energy ของคุณก็จะแบบหมดไปกับการเจอเพื่อนเจอเจ้านายเจอเพื่อนเก่าเจอคนนั้นเจอคนนี้ไปออกกำลังกายไปปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยคือคุณจะแบบ คือใช้ทั้งร่างกายจิตใจและ energy ค่อนข้างเยอะ แต่เป็นการไปเข้าสังคมไปออกสังคมที่มีผลดีตามมา คุณอาจจะได้ connection ใหม่ๆได้คนที่ช่วยเหลือในเรื่องการงานในอนาคตอะไรเงี้ย ได้เจอเพื่อนที่อาจจะเป็นแฟนในอนาคตอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างจะยุ่งมากๆเลยด้วย ดังนั้นเค้กมีแนะนำเพิ่มเติมให้ว่า ขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ เพราะจิตใจที่เห็นคุณจิตใจก็คือ happy happy แล้วก็ค่อนข้างจะ enjoy กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ก่อนที่จะถึงวันเกิดคุณหรือว่าอยู่ในช่วงวันเกิดของคุณน่ะ อันนี้เป็นข่าวดีนะคะ แล้วก็บางคนน่ะ คุณไม่คิดว่าความฝันบางอย่างของคุณมันจะเป็นจริง แต่สุดท้ายแล้วมันจะเกิดขึ้นจริง แล้วมันก็จะเป็นไปได้นะ แบบที่ คุณรู้สึกมันเซอร์ไพรส์ แม้มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆอะ แต่มันเป็นเรื่องที่มันดูเป็นไปได้ยากจังเลย แต่สุดท้ายแล้วมันเป็นไปได้อะไรเงี้ย ลองดูนะคะ แต่เค้กเห็นมันเกี่ยวกับการ socialize เกี่ยวกับคนเยอะๆ เกี่ยวกับคนหลายคน คนหลายประเภท แล้วก็เป็นความสำเร็จที่แบบ ปังเปี้ยงป้างอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาเลย ทั้งที่ คุณก็ไม่ได้เหมือนกับ รู้มาก่อนหรอกว่ามันสำเร็จช่วงนี้วันนี้อะไรเงี้ย แต่พอมันเกิดขึ้นแล้วมันก็มันเกิดขึ้นว่ะ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็เป็นข่าวดีนะ โอเค ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกหมายเลข5 หมายเลข5นะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณก่อนที่จะถึงวันเกิด หรือว่าอยู่ในช่วงวันเกิดของคุณนะคะ ที่ยังเห็นนะ เป็นเรื่องของ มี2อย่าง จริงๆอาจจะ3ก็ได้ เรื่องแรก ความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน ใครที่หางานอยู่ก็จะได้งาน งานที่ตรงใจ งานที่ชอบ งานที่ตรงความสามารถ เงินก็ได้ตรงกับที่ต้องการเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องที่2 มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ใครที่ต้องการจะขอทุนไปเรียนต่อนะคะ อาจจะทำงานแล้วขอทุนไปเรียนต่อ หรือว่าเรียนจบมหาลัยขอทุนไปเรียนต่ออะไรเงี้ย ก็คือจะได้รับการคัดเลือกนะคะ เป็นการแบบเซเยสตกลงอะไรเงี้ยนะคะ เป็นข่าวดีแน่นอน แล้วก็บางคนเนี่ยมี plan ที่จะไปอยู่ต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศ หรือว่าไปจอยโปรแกรมอะไรก็ตามที่ได้ไปอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย ก็คือจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วก็จะได้ข่าวดีในเรื่องนี้ รอวีซ่าอะไรเงี้ยก็คือได้นะคะ ได้แน่นอน แล้วก็ มีเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับการ บอกออกไปในโลกออนไลน์ เช่น มีการโพสต์ ข้อความบอกว่า กำลังจะย้ายไปอยู่ประเทศนี้นะ หรือมีการโพสต์ข้อความบอกว่า เฮ้ย สำเร็จแล้วนะ เราได้ตำแหน่งนี้ในการปรับตำแหน่งขึ้นย้ายไปอยู่ที่บริษัทนี้ อะไรประมาณเนี้ย คือมันมีการป่าวประกาศมันเป็นเรื่องการป่าวประกาศในเรื่องของความสำเร็จบางอย่างในชีวิตคุณ ดังนั้น สิ่งที่มันเป็นข่าวดีและสิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนวันเกิดคุณเป็นเรื่องของความสำเร็จส่วนตัวของตัวคุณเอง การก้าวไปข้างหน้าในอีก step หนึ่ง ซึ่ง จะเป็นการปรับเปลี่ยน status ทางสังคมของคุณด้วย นะคะ คือไม่รู้แหละว่าปัจจุบันคุณแบบอยู่ในแบบ สิ่งแวดล้อมหรือว่าสังคมแบบไหนหน้าที่การงานแบบไหนหรือว่าเรียนอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า step ถัดไปอ่ะมันจะ worldwide มากขึ้นกว้างขึ้นมันจะสูงขึ้นอีก step หนึ่ง ประมาณนี้นะคะเป็นเรื่องดีๆ คุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยในอนาคตอะแบบ ในแวดวงสังคมของคุณเองหรือว่าในบรรดาเพื่อนๆที่คุณรู้จักกันอะไรประมาณนี้ เป็นที่น่าชื่นชมมากๆเลยด้วยนะคะ แล้วก็จุดที่คุณจะได้อยู่ในอนาคตอะมันเป็นจุดที่ใครหลายๆคนใฝ่ฝันแต่ว่าเขาอาจจะไปไม่ถึงในจุดที่คุณอยู่ เขาอาจจะทำได้แค่แบบโอ้อยากเป็นแบบนั้นบ้างจังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาอาจจะไปไม่ถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ตัวคุณอะไปได้แล้วก็ ทำได้ดีด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะคะไม่มีอะไรแนะนำเพราะเครู้สึกว่าคนที่เลือกกองนี้น่าจะเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถอยู่แล้วแล้วก็ดูแลทุกๆส่วนในชีวิตได้ดีอะไรเงี้ยก็ โอเคไปต่อกับเพื่อนๆที่เลือกหมายเลข6นะคะหมายเลข6หมายเลข6ก่อนที่จะถึงวันเกิดคุณหรือว่าในช่วงวันเกิดนะคะจะมีข่าวดี เรื่องอะไรนะคะ <laughs> คนที่เลือกหมายเลข6นะ ข่าวดีเรื่องแรกเป็นเรื่องเงินนะคะ จะกู้เงินก็จะกู้ผ่านรอให้ใครเอาเงินมาใช้หนี้ก็คือจะได้คืนนะคะอยากขายรถขายบ้านก็จะขายได้ได้กำไรด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเหมือนกับลงทุนแล้วรอให้ได้ผลกำไรคืนก็จะได้แบบผลิตสินค้าปล่อยขายออกไปปังไหมได้กำไรไหมก็คือจะได้ตามนั้นเลยเป็นข่าวดีในเรื่องเงินนะคะไม่ว่าคุณจะหาเงินด้วยวิธีไหนคุณจะได้ข่าวดีตอบกลับมาแล้วก็ที่เห็นเป็นอีกส่วนเลยคือมีคนเอามาให้อ่ะอาจจะเอามาคืนยืมไปแล้วเอามาคืนหรือ ให้ด้วยความเสน่หาให้ด้วยความรักได้มรดกได้แบบ เคลมค่าประกันแล้วได้คืนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ บางคนน่ะ ได้มาแบบที่แบบให้ด้วยความเสน่หา แบบเขาให้เราเพราะเขาแบบอยากดูแลเราอะไรประมาณเนี้ย มีบางคนมีคนซื้อของให้ของที่ว่าเป็นของที่เป็นวัตถุ เสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้าเครื่องประดับ ที่มันสวมใส่ได้เป็นของที่สวมใส่ได้อยู่บนร่างกายมีคนซื้อให้นะคะนี่ก็เป็นข่าวดีแล้วก็ ใครที่อยากจะปลดหนี้ ก็ปลดได้ด้วยแล้วก็จะเริ่มมีเงินเก็บอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นข่าวดีที่เห็น รถบ้าน ก็คือจะได้มา แต่มันเป็นการได้มาที่ไม่เดือดร้อนน่ะ แล้วได้แล้วดีกว่าเดิม ถ้าเคยมีรถอยู่แล้วอะ คันใหม่อะก็จะดีกว่าเดิมอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเกี่ยวกับบ้านน่ะ บางคนคุณอาจจะซื้อ แต่ว่าถ้าที่เค้กเห็นน่ะ คือเป็นการปิดหนี้บ้านได้ หรือมีการชนะคดีแล้วได้สินทรัพย์คืนมา ได้เงินคืนมา ได้หนี้ที่คนอื่นเขาติดเราอยู่อะ ได้คืนมา แล้วก็ บางคนไปไถ่รถคืนมาแบบ ไป ถ้ามีการแบบจำนำเข้าไฟแนนซ์นู่นนี่แล้ว เหมือนกับไปปิดหนี้อะ เอาเงินไปจ่ายบางอย่างเพื่อให้เอาได้สิ่งของนั้นกลับคืนมาอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นข่าวดีก่อนที่จะถึงวันเกิดคุณ หรือว่ามันจะเกิดขึ้นในช่วงของวันเกิดคุณนั่นเอง บางคนมีคนซื้อรถให้ ประมาณนี้นะคะ โอเค ไปถึงคนที่เลือกหมายเลข7นะคะ เลขสุดท้ายก่อนที่จะถึงวันเกิดคุณนะคะ ข่าวดีหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นทำให้คุณรู้สึกแบบเฮ้ยมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย ก่อนถึงวันเกิดคุณ หรือว่าในช่วงวันเกิดคุณนะคะ ที่เห็นเลยนะ เรื่องแรก คุณจะได้มีโอกาสมีความสัมพันธ์ทางกายนะคะ กับคนที่คุณหวังไว้ หรือกับคนที่คุณไม่คาดคิด แล้วมันก็เกิดขึ้นแบบเซอร์ไพรส์เลย คุณอาจจะฟังตอนนี้แล้วคุณรู้สึกว่า เป็นไปได้หรอ อะไรเงี้ย แต่มันจะเกิดขึ้น นะคะ 2 มี คือมันไฮไลท์คำว่าเซอร์ไพรส์ไว้เลยนะ จะมีคนเหมือนกับ เคไม่รู้ว่าตอนนี้คุณ มีคนเข้ามาหรือยัง หรือนู่นนี่นั่น แต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก่อนที่จะถึงวันเกิดคุณ คือมีคนมาขอเป็นแฟน ขอแต่งงาน ขอให้คุณเลือกเขา ขอให้คุณอยู่ข้างๆเขา แล้วหลังจากที่มันเกิดเรื่องนี้ขึ้น ชีวิตคุณก็จะไม่เหมือนเดิม อย่างที่บอกอะบางคนได้ไป มีความสัมพันธ์กับใครสักคนนึง หลังจากนั้นน่ะ ความคิดมุมมอง perspective ของคุณน่ะ เกี่ยวกับเรื่องคู่ชีวิต เรื่องแฟน เรื่องคนรัก เรื่องความสัมพันธ์ทางกาย มันจะเปลี่ยนไป แล้วชีวิตคุณก็จะไม่เหมือนเดิม อะไรประมาณเนี้ย มีคนก้าวเข้ามาช่วย support ในเรื่องของเงิน หรือว่าหนี้สิน หรือว่า financial นะคะ ซึ่งคนที่ว่านี้มาในฐานะของ คนรัก หรือความสัมพันธ์แบบที่ไม่ใช่เพื่อนสนิท ไม่ใช่ ญาติพี่น้อง ไม่ใช่ แต่เข้ามาในฐานะ เหมือนคนรักอะ เหมือนคล้ายๆคนรัก อาจจะมีสถานะเป็นคนรักหรือเปล่า หรือว่าเป็นสถานะอย่างอื่นก็ตาม แต่ว่าเขาจะเข้ามาแล้วเขาจะสนับสนุนในเรื่องของ financial นะคะ ใครที่ห่างหายจากการ ไม่ใช้คำนี้ไม่ได้เค้กขอใช้คำว่าข่าวดีที่มันจะเกิดคือ คุณจะได้มีโมเมนต์น่ะกับคนที่คุณไม่คิดว่าบางคนคุณอาจจะรู้อยู่แล้วแหละว่าใครแต่ว่า มันจะ beyond สิ่งที่คุณคิดไปอีกคุณอาจจะคิดว่าสมมตินะว่าคุณ คุยกับคนคนหนึ่งอยู่ไม่เคยเจอกันแล้ว เดี๋ยวจะได้เจอกันอะไรประมาณนี้แล้วพอนัดเจอคุณคิดว่ามันจะเป็นแค่การไปกินข้าวแล้วก็ เราอาจจะชอบเขาอาจจะชอบเราหรือมันอาจจะไม่ work แล้วก็แยกย้ายกันไปแต่คือพอเจอปุ๊บเฮ้ยมันคลิกว่ะเราไม่คิดเลยว่าเราจะเจอคนแบบนี้ผ่านโลกออนไลน์แล้วพอมาเจอตัวจริงแล้วมันดีมากเลยนู่นนี่คบกันปุ๊บปั๊บไม่นานคุณแบบตัดสินใจว่าเฮ้ยคุณอยากจะแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นสิ่งที่ beyond ความคิดคือมันแบบมากเกินกว่าที่คุณคาดหวังไว้แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วมันก็อย่างที่บอกว่าไฮไลท์คำว่าเซอร์ไพรส์มากเลยอะไรเงี้ยไฮไลท์ไว้ หลายๆคนที่เห็นนะมันมีอะไรเกี่ยวข้องกับคนต่างชาตินะคะหรือว่าเกิดขึ้นที่ต่างจังหวัดต่างที่ต่างถิ่นไม่ใช่ที่ที่คุณอยู่ตอนนี้เกิดอยู่ที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ ลองดูเป็นเซอร์ไพรส์แล้วก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ในบรรดาที่อ่านมาทั้งหมดทุกกองอะ คนที่เลือกหมายเลข7อะน่าตื่นเต้นสุดเลยมันเป็นความรู้สึกใจเต้นตึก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  ความรู้สึกแบบ ความรู้สึกมีความสุขตื่นเต้น roller coaster มีความรู้สึกร้อนแรงมีความรู้สึกแบบอบอุ่น มีความสุขอะไรเงี้ยไปในเวลาเดียวกันของคนที่เลือกกองสุดท้าย โอเคขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่เข้ามาฟังเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย